มาครับพี่น้อง ตอนนี้ก็กี่ทุ่มละ ตีหนึ่งไหม
เกือบตีหนึ่ง
จะตีโอ้ตีหนึ่งครึ่ง
เออ
เบิ่งไอ้เพิ่นขายเฉาก๊วยครับ <laughs> เรื่องยางมาแต่ทางเลยขายเฉาก๊วยตีหนึ่งดิฮะเดินเข้ามาดิใส่รองเท้าด้วยไอ้ไอ้คลิปนั่นเลยเนี่ยอันโอ้คุณพ่อก็มาเลยคุณพ่อนะครับเพื่อไม่ได้ขายเดี๋ยวนะครับ
ไปตลาดเช้า
โอ้ตลาดเช้าอยู่ไสครับ
ไปอีสาน
ย่างไปจังซี่เลยติ
เนี่ยไปอีสาน
อันนี้ บัดนี้อันเฮาอันขายเฉาก๊วยนี่อันย่างตลอดเลยบ่ครับ
เนี่ย
ยามเว็นขายพร้อมบ่
มาเวียนเก่าขายฮอดเที่ยงแล้วก็นอน
ขายแต่เช้าฮอดเที่ยงบ่ครับ
เนี่ยแล้วก็
แล้วก็ยามแลง
มื้อแลงก็คือล่ะ
ฮอดเริ่มเริ่มเริ่มจากเริ่มเริ่มจากโมงครับยามแลง
แลงมา มื้อแลงก็ลางมื้อก็สามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่ม
สามทุ่มสี่ทุ่มแล้วก็ฮอดฮอดเช้าบ่
สี่ทุ่มห้าทุ่มหกทุ่ม
เฮาก็ไปตลาดต่อเลย
ตลาดเช้ามันก็เปิดอยู่ตรง
ไปย่างไปแม่นอ้อมเมืองอุดรได้บ่นี่มันมันจะซอยกินข้าม
บ่ ออกไปเลยก็ไปฮอดไอ้ไทยอีสาน
อ๋อแล้วก็
แล้วก็พ่อ
แล้วก็ขายพวกละแวกนี้เนาะเอานี่ครับพี่น้องครับฝากนี่ครับนี่เฉาก๊วยกำแพงเพชรจากลุงยังครับนี่ลุงยัง
เจ้าพงชื่อสี
ลุงศรีนะครับ พี่น้องเดี๋ยวไปนะเฉาก๊วยลุงศรีนะครับ ใครที่อยู่ซอยกินข้ามนี่เนาะลุงศรีเนาะ
เนี่ย
ซอยกระเทยไปบ่ครับ
ใส่เฮ้ยกับบ่
แต่ว่าซอยกินข้ามนี่ตลอดเนาะ
ใส่กระเทยมันมีอ่ะมันมีเจ้าหนึ่งเนี่ยตัว
ช่วง ช่วงช่วงเช้ากะช่วงเช้ากะยามเช้าฮอดเที่ยง
อ๋อเที่ยงก็ไปนอน
ยามแลงยามแลงกะสามสี่ทุ่มฮอดเช้าฮอดเวลาอยู่เลย แต่ผมก็ไม่เห็นยางผ่านจักเที่ยแต่ผมเห็นยามเว้นผมเห็นยางอยู่ ผมเห็นยามเว้นนี่ลุงลุงยางอยู่
มื้อเว้น อืม
อันนี้ของ
มื้อเว้นลางมื้อก็ผ่านมาก็สิบเอ็ดโมงก็มี
ซื้อซื้อสองแก้วได้อุดหนุนสองแก้ว เฉาก๊วย แซ่บ
ลางมื้อก็ผ่านลงทางนี้ลางมื้อก็ผ่านลง
ฮ้อนๆนี่กินสดชื่นเนี่ยเนาะเฉาก๊วยเนาะกินเย็นๆเนาะอากาศร้อนๆกินเฉาก๊วยครับพี่น้องเฉาก๊วยลุงศรีครับผู้ใด
ครับ
อยู่ในซอยจินตคามหรือละแวกนี่ครับอุดหนุนลุงศรีครับแก้วละยี่สิบห้าบาทนะลุงศรีเนาะแก้วยี่สิบห้าบาทอ่ะโอเคเฮ้ยลุงศรีเออนานๆครับผมครับพี่น้องลุงศรีอุดหนุนเพิ่นเด้อครับพี่น้องใครที่อยู่ซอยจินตคามอุดรธานีนะครับอุดหนุนครับพี่น้องครับนี่ครับคนทำมาหากินครับย่างตลอดนะครับบ่มีรถเด้อพี่น้องแล้วก็เดินไปเพิ่นย่างไปตลาดไปตลาดแล้วลุงเพิ่นก็มาขายยามเช้าอีกแล้วก็นอนเที่ยงตื่นสองสามทุ่มสี่ทุ่มก็เริ่มขายของฮอดเช้าอีกนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับลุงศรี